4 6 8เนี่ยมันเพิ่มทีละ2 2
ป๊าป๊า
ครับ
10 12เท่าไหร่
14แล้วก็
12 16เท่าไหร่
12 <laughs> no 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 เอาไงดี ให้ลูกเข้าใจ นับเพิ่มขึ้นทีละ2 2 4 6 8 10 12 14 16เรวันก็เขียน16อันนี้เรวันนับเอง อันนี้มันทำให้ดู
2 4 6 8 10
10
12
ไม่ no no เอาใหม่ใหม่2
2
4
4
6
6
8
8
10
10
12
12
14
14
16
16
18
18
เขียน18เรวันลองนับทีละอันที่มันมี18 18 18ข้างไหม
ป๊าป๊าหนูจะนับแขน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18เห็นไหมมี18ถูกต้องไหม
1 2 3 4 5 6 6อะไร
ก็6ไง
ก็เขียน6เลขไปใช่ไหม
ใช่ แต่มันให้ในวันนับเป็น2 4 6ไง
2 4 6
อันนี้อันในวันนับเอา
1
no no นับทีละ2
2 4 6 8ฮะฮะ
10
10ฮะ
12
12
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เรวันนับเอง
2